น้ำผึ้งเนี่ย to die for เลยค่ะ เราคาดว่าใครที่เป็นแฟนคลับโน้ตน้ำผึ้งอ่ะจะต้องร้องกรี๊ดเพราะว่าเป็นน้ำผึ้งที่จริงมาก น้ำผึ้งที่หวานล้ำ ตันตะเดนตะเดนมินิรีวิวฉุกเฉินมาแบบปุบปับด้วยความที่พี่อัลลี่ Gifted ได้เซอร์ไพรส์ส่ง sample น้ำหอมกลิ่น finale กลิ่นสุดท้ายของแบรนด์ Damilii-Arctic มาให้เมื่อวานนี้ค่ะ คือแม่ส่งไลน์มาบอกตอนแรกก็อะไรพัสดุปริศนา เพราะว่าพอเห็นหน้าปกปุ๊บ รู้เลย คืออันนี้ ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าพี่จะส่งมาให้นะ แล้วก็แอบลุ้นใจตุ้มๆต่อมๆตอนที่ยังไม่ได้กลับมาดมที่บ้านว่า เฮ้ย สภาพจมูกที่แบบไวต่อกลิ่นหนักๆหวานๆเข้มๆเนี่ย จะสู้ไหวไหมลุ้นมาก นะ เพราะว่าอย่างที่บอกปีนี้ เราถนัดกับกลิ่นเบาๆ สดชื่นงานผิว ไม่แรงมากอะไรเงี้ย แต่ปรากฏพอเปิดมานี่ กลิ่นไม่ได้เข้มหนักอย่างที่กลัวไว้เลยค่ะ กลิ่นเขาอ่ะ กลิ่นเปิดกับกลิ่นกลางอ่ะ คือ honey white floral น้ำผึ้งดอกไม้ขาว ที่แต่งแต้มด้วยความสดชื่น และฉ่ำน้ำ แล้วก็ปนมากับความ spice บางๆ จะบอกว่าสาวกน้ำผึ้งเนี่ย to die for เลยค่ะ เราคาดว่าใครที่เป็นแฟนคลับโน้ตน้ำผึ้งอ่ะจะต้องร้องกรี๊ดเพราะว่าเป็นน้ำผึ้งที่จริงมาก น้ำผึ้งที่หวานล้ำลึกมาก มีความแบบน้ำผึ้งป่าธรรมชาติธรรมชาติ คือน้ำผึ้งเลยน้ำผึ้งแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งแต่ว่าคือมวลเขาไม่ได้แน่นอย่างที่เราคิดอ่ะเขา drop step ความแน่นของ Damilii-Arctic ลงมาประมาณ1 step แต่ก็ยังแน่นอยู่ไหม แน่นอยู่เพราะว่าเมื่อคืนฉีดข้างเนี้ย อาบน้ำแล้วยังได้กลิ่นจางๆอยู่ แต่เป็นกลิ่น base note ที่ die down ลงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะฉีดไปทำงาน แต่ถึงแม้ว่าเขาจะ drop ความแน่นลงมา1 step แล้วก็ยังแนะนำให้ฉีดสเปรย์เดียวพอ บนผิวกับบนเสื้อ กลิ่นไม่ได้ต่างกันมากนะ สเปรย์เดียวพอนะคะ นอกจากจะน้ำผึ้งที่จริงก็เป็นความดอกไม้ที่หวานแบบ แต่งแต้มความสดชื่นแล้วมี feel แบบเหมือนน้ำค้างที่เกาะอยู่บนดอกไม้ขาวอะไรก็ไม่รู้ จะพยายามนึกว่าใช่ซ่อนกลิ่นไหม มันก็ไม่ได้ กลิ่นไม่ได้animalic หรือว่ากลิ่นหวานแรงแบบซ่อนกลิ่นที่เราคุ้นเคย ดอกไม้ขาวแล้วกันรวมๆแล้วก็พอเขา dry down ลงมานิดนึงตรงกลางโน้ตมันจะมีความสักๆดอกไม้แป้งละเอียดแต่มีความพริ้วสดชื่นเหลือบไปดูในโน้ตเห็นว่าเป็นดอกกล้วยไม้แต่ไม่ได้ตะโกนว่าหนูเป็นกล้วยไม้ค่ะขนาดนั้นมันมีความพริ้วแผ่วเบาเหมือนลมโชยแล้วเหมือนมีความ citrus บางๆที่แทรกเข้ามาในน้ำผึ้งกับดอกไม้ขาวอารมณ์แบบ lime มะนาว citrus มาแบบบางมากๆเป็นส่วนผสมที่แบบ ลงตัวและความ spice ที่เขาซ่อนมาตั้งแต่กลิ่นเปิดอะ ดมดีๆแล้วก็แอบไปดูในโน้ตอะคือพริกไทยสีชมพูที่มาพอดีแต่ละโน้ตเขาจะไม่ได้ตะโกนนะยกเว้นน้ำผึ้งคือตะโกนสุดน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง คือคุณทะเลจะต้องกรีดกราดแน่นอนแล้วว่าเป็นน้ำผึ้งที่หวานจริงลึกเบอร์ต้นของวงการเลยเขา พี่ลี่ก็ยังไม่ทิ้งมงพี่ Damilii-Arctic Gifted พี่อลี่ Gifted นะคะความน้ำผึ้งเนี่ยแต่ดอกไม้ขาวทำได้สวยมากจะบอกว่าเป็นดอกไม้ขาวใน Damilii-Arctic ที่สวยแพงละมุนและพอดีที่สุดอะค่ะในโซนดอกไม้ขาวคือเขาไม่ได้แบบเชิดหยิ่งเลิศแบบอะไรนะ slut duchess อะไรขนาดนั้นเขาเป็น สาวสยาม ที่สูงส่งนั่นแหละสวยแพงแต่ก็ยัง อยู่อ้อมห้อมล้อมด้วยมหาชนสามัญชนคลุกคลีกับสามัญชนได้ กลิ่นตอน dry down ลงมาช่วงโน้ตกลางอ่ะเขามีความสวยแพงสวยแพงที่วางตัวดีอะค่ะ แต่ถามว่าสวยแพงที่วางตัวดีเนี้ยเหมาะกับการใส่ไปไหนเราว่านะหนึ่ง งานแต่งที่ใส่ชุดไทยตอนกลางวันงานแต่งตอนกลางวันนะที่แบบบรรยากาศเป็นไทยๆหรืองานมั่นตอนกลางวันหรือเป็นงานหรืองานตอนกลางคืน ที่แบบว่าแต่งชุดราตรีนิดเนียบเนียบออกโซนแบบไทยๆนิดนึงก็สมมงชฎาที่เขาสวมมาค่ะชื่อกลิ่นว่าอะไรซีรีซีรีซียมัวภาษาเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่าหญิงสาวแห่งสยามผู้เป็นที่รัก นะคะ จะบอกว่ากลิ่นเปิดกับกลิ่นกลางอ่ะ คือเกือบทำให้เรากรี๊ดหนักเกือบพุ่งตัวไปสอยขวดใหญ่แล้วถ้าไม่ติดที่ว่า ต้องเก็บงบ นั่งทับมือเก็บงบไว้จัดของขวัญให้ชาวช่องตัวยงในไลฟ์ปลายปีนี้เราคงได้ไปพุ่งตัวซื้อแล้ว พอกลิ่น dry down ช่วงเบรกเป็นยังไงเขาเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยในน้อง กุหลาบดำอะชื่ออะไรแล้วนะ Black Rose มันจะมีความเป็น amber ผสมกับโกโก้ที่มีความน้ำนม นัวนัว กลิ่นเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย signature มีความคล้ายกับ Black Rose ตอน Dry Down มากค่ะ โกโก้นัวๆกับ amber ลุ่มลึก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดอยู่นานที่สุดอาบน้ำแล้วยังไม่หลุด <laughs> ข้างนี้ นะ เออ คือเป็นดอกไม้ขาวที่สวยอะ่ะ แต่ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งคือตอนเปิดอ่ะเขาทำได้ยังไงให้มันมีความรู้สึกแบบสดชื่นแบบฉ่ำน้ำเหมือนน้ำค้างเกาะบนกลีบดอกไม้ขาว และยังแถมยังมี hint เป็น citrus เล็กๆ เออ นะ ก็เลยแบบปรบมือค่ะ แล้วว่าเป็นดอกไม้ขาวที่สวยที่สุดในแบรนด์ Damilii-Arctic แล้วค่ะ เรื่องติดทนไม่ต้องพูดถึงอาบน้ำยังไม่หลุด แต่ถามว่ามันจะใช้ง่ายเบาขนาดที่จะเป็น everyday use ไหมสำหรับเราก็ไม่ขนาดนั้นเพราะ dry down เขายังเป็นโกโก้กับน้ำนมที่นัวๆและ amber ที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ประมาณหนึ่งค่ะ กลิ่นตอนเปิดอ่ะ คือ feminine feminine 99.99%เลยแต่ dry down ที่เขาเป็นโกโก้กับ amber แล้วอ่ะ ก็เราให้เป็นยูนิเซ็กได้เลยนะ รอเป็นกลิ่น dry down แต่ถ้าคุณผู้ชายที่หลงใหลในน้ำผึ้งดอกไม้ขาวและสาวสยามคนนั้นไม่ติดแน่นอนค่ะ คุณผู้ชม ใครไปแอบถอยขวดใหญ่มาบ้างเนี่ย ซึ่งมีจำนวนจำกัดมากทำยากมากเนี่ย เอามาอวดกันบ้างนะคะ เออขอปรบมือถือว่าสมมงแก่finale ผลงานชิ้นสุดท้ายของพี่ Damilii-Arctic ค่ะ วันนี้ก็มาแบบมินิรีวิวสั้นๆ ให้กรี๊ดกราดกันเล่นๆ นะคะ Have a nice day ค่ะ